เคยสงสัยไหม ทำไมบางคนถึงดูมีเสน่ห์ดึงดูด ราวกับมีเวทมนต์สะกดใจให้เราคล้อยตามได้ง่ายๆ วันนี้เราจะมาแกะกลยุทธ์เบื้องหลังการโน้มน้าวใจที่ซับซ้อนกว่าที่คุณคิด และอาจทำให้คุณต้องหันกลับมามองตัวเองใหม่ ลองจินตนาการถึงการทดลองสุดแปลก นักวิจัยส่งหนุ่มหล่อไปขอเบอร์สาวๆในห้าง ปรากฏว่าเขาได้เบอร์เยอะเป็นพิเศษเมื่ออยู่หน้าร้านขายดอกไม้ เกี่ยวอะไรกัน สมองของเราเชื่อมโยงดอกไม้กับความรักทำให้เราเปิดใจง่ายขึ้น แม้ว่าเราจะไม่รู้ตัวเลยก็ตาม แล้วคำพูดล่ะ มีพลังแค่ไหน นักขายคนหนึ่งเคยขายสินค้าไม่ได้เลย จนกระทั่งเขาเริ่มพูดติดต่อว่า ผมคงไม่คิดราคาเป็นล้านหรอกน่าแค่นี้เอง ลูกค้ากลับรู้สึกว่า 75,000 บาทนั้น ถูกไปเลย มหัศจรรย์ไหมล่ะ วลีเด็ดที่ 1 เตรียมดินให้พร้อมก่อนหว่านเมล็ดพันธุ์ การโน้มน้าวใจก็เหมือนการปลูกต้นไม้ เมล็ดพันธุ์ข้อความสำคัญ แต่ดินสภาพจิตใจสำคัญกว่า การสร้างบรรยากาศที่เหมาะสม จะทำให้ข้อความของคุณมีพลังมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณต้องการให้ใครสักคนช่วยเหลือ ลองเริ่มต้นด้วยการถามว่า คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนชอบช่วยเหลือไหม เมื่อเขาตอบว่า ใช่ โอกาสที่เขาจะช่วยคุณก็จะสูงขึ้นอย่างน่าประหลาด วลีเด็ดที่ 2 ครอบครัวมาก่อนเสมอ ความผูกพันในครอบครัวมีพลังอย่างเหลือเชื่อ อาจารย์มหาวิทยาลัยคนหนึ่งเพิ่มคะแนนให้ลูกศิษย์1คะแนน หากพ่อแม่ตอบแบบสอบถาม ปรากฏว่าอัตราการตอบกลับของพ่อแม่พุ่งกระฉูดจาก 20%เป็น 97%แค่ 1 คะแนน แต่พลังของครอบครัวนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด แล้วเราจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร ให้ของขวัญแก่ครอบครัวของลูกค้า แทนที่จะให้ของขวัญลูกค้าโดยตรง ลองให้แก่คนในครอบครัวของพวกเขาดูสิ ใช้คำว่าคำแนะนำแทนความคิดเห็น เมื่อต้องการคำแนะนำจากลูกค้าคำว่าคำแนะนำสร้างความรู้สึกเป็นกันเองมากกว่าคำว่าความคิดเห็น ขอขึ้นเงินเดือน จังหวะสำคัญ ขอตอนที่คุณเพิ่งสร้างผลงานดีๆ หรือได้รับคำชมจากลูกค้า วลีเด็ดที่ 3 ตกแต่งโลกของคุณให้สอดคล้องกับเป้าหมาย เคยเห็นคำคมสร้างแรงบันดาลใจตามผนังสำนักงานไหม มันไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างที่คุณคิด การจัดสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับเป้าหมาย จะส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของเราอย่างไม่น่าเชื่อ สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าทุกคนมีจุดอ่อนที่ถูกโน้มน้าวได้ จงใช้กลยุทธ์เหล่านี้อย่างมีจริยธรรม และระวังตัว อย่าให้ใครมาจูงจมูกคุณได้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด Like และ Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่